สวัสดีครับสวัสดีครับโชคดีครับเราไปด้วยครับ ขอบคุณนะครับน้องน้ำอ้อยนะครับกับคุณแม่ลำไพ่นะครับ ผมจาก อ่าบ้านน้องซิมนะครับตำบลขามป้อมอำเภอเขมราฐจังหวัดอุบลราชธานีครับ มือนี้เป็นมือดีครับวันดีครับมารับนะครับอ่ารถยาริสใหม่ป้ายแดงนะครับป้ายกันสวยสวยป้ายกันงามครับลูกค้าวีพี่บ่าวเจมส์นะครับเนาะอ่ะ ขอให้นะครับรำรำเรื่อยๆนะครับเนาะ อ่าเงินทองไหลมาเทมาครับขอบคุณหลายครับที่ให้บ่าวเจมส์โตต้าดีเยี่ยมนะครับดูแลและบริการนะครับขอบคุณหลายๆแห่งครับผม อ่าไปเบิ่งรถมาหลายหม่องกับว่าท่านตัดสินใจครับ แต่ว่านะครับคุยกับทาง Facebook นะครับทางไลน์นะครับกับตกลงปลงใจที่จะให้บ่าวเจมส์โตต้าดีเยี่ยมดูแลนะครับขอบคุณหลายๆครับ มีปัญหาอย่างนะครับอ่ามีลูกค้านะครับแนะนำหาบ่าวเจมส์ได้นะครับ ที่เบอร์โทร ศูนย์ แปด แปด ศูนย์ เจ็ด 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 ห้า ห้า หก ครับ ศูนย์ แปด แปด ศูนย์ เจ็ด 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 ห้า หก ครับผมสโลแกนบ่าวเจมส์ครับบริการ เหนือความคาดหมายครับ ใส่ใจลูกค้าประทับใจทุกวินาที บริการหลังการขายดีเยี่ยมนะครับอ่ะอยากให้บ่าวเจมส์ดูแลก็โทรหาได้ครับ ศูนย์ แปด แปด ศูนย์ เจ็ด เจ็ด ห้า ห้า ครับ นี่คือบริษัทโตโยต้าดีเยี่ยมที่ใหญ่สุดในประเทศไทย และก็ใหญ่สุดในเอเชียครับ